เคยไหมครับ รู้สึกว่าทำไมชีวิตมันช่างหนัก เหนื่อย วนอยู่กับปัญหาเดิมๆจนแทบลืมหายใจ บางทีเราอาจพยายาม เอาเข้ามามากเกินไป แต่ลืมไปว่า บางครั้งชีวิตจะดีขึ้น ไม่ใช่เพราะเราได้รับเพิ่ม แต่เพราะเราเริ่มต้นให้ออกไปด้วยหัวใจ ในคลิปนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งฟังกันเงียบๆ ลองเปิดใจแล้วมองการให้ในมุมที่คุณอาจไม่เคยมองมาก่อน บางทีสิ่งที่คุณตามหาทั้งชีวิต อาจไม่ใช่คำตอบใหม่ แต่อาจคือความสุขเรียบง่ายที่คุณมีอยู่แล้ว เพียงแค่ยังไม่ได้แบ่งปันมันออกไป ถ้าคุณกำลังอยากให้ชีวิตดีขึ้น คลิปนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณไม่เคยคาดคิดครับ คุณลองหลับตาแล้วนึกภาพตัวเองกำลังยื่นของชิ้นหนึ่งให้ใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่องเล็กๆ ขวดน้ำเย็นๆ หรือแม้แต่รอยยิ้มและคำว่า สู้ๆนะ คุณจะรู้สึกอย่างไร ไม่ใช่แค่ผู้รับเท่านั้นที่อิ่มใจ แต่ผู้ให้ก็อิ่มลึกในใจด้วย ลึกถึงระดับที่คำพูดไม่อาจอธิบายได้ทั้งหมด หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิต แต่หาความสุขจากการได้สิ่งนั้น มีสิ่งนี้ เป็นเจ้าของอะไรบางอย่างมากขึ้น แต่สุดท้ายกลับว่างเปล่าลงทุกวัน เพราะเขาไม่เคยรู้เลยว่า ความสุขที่แท้จริง มันเริ่มจากการให้ ไม่ใช่การรับ ชีวิตคนเราไม่เคยเรียบง่าย แต่ทุกครั้งที่เราเลือกให้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด หัวใจเราจะเปลี่ยนก่อนสิ่งอื่นใด มันเหมือนน้ำที่ไหลออกจากสายท่อใสสะอาด ยิ่งไหลมากเท่าไหร่ ยิ่งเกิดการหมุนเวียน ไม่มีวันเน่าเสีย ในขณะที่น้ำที่ขังไว้เฉยๆแม้จะมากมายเพียงใด ก็เน่าได้ เหมือนหัวใจที่เอาแต่รับ แต่ไม่เคยให้ใครเลย บางคนอาจคิดว่า ฉันก็ยังลำบากจะให้ใครได้ยังไง ความเข้าใจนั้นดูเหมือนจะจริง แต่ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เพราะการให้ไม่จำเป็นต้องรวยก่อนถึงจะเริ่มได้ บางครั้ง แค่เรามีใจให้คนข้างๆได้ยิ้ม ก็เป็นการให้ที่มีค่ามหาศาลแล้ว ยิ่งเราผ่านความทุกข์ ยิ่งมีโอกาสเข้าใจหัวใจของผู้ที่เจ็บเหมือนกัน ถ้าเราเคยหิว เราจะเข้าใจความสุขของคนที่ได้ข้าวร้อนๆ ถ้าเราเคยร้องไห้เงียบๆ เราจะรู้ว่าแค่มีคนฟังโดยไม่ตัดสินมันมีค่ามากแค่ไหน และเมื่อเราเข้าใจ เราก็จะเริ่มให้บางสิ่งจากประสบการณ์เหล่านั้นอย่างจริงใจที่สุด การให้ไม่ใช่การแบกภาระ ไม่ใช่การทำตัวเป็นผู้วิเศษ แต่คือการบอกกับตัวเองว่า เรายังมีคุณค่าพอที่จะเป็นแสงให้ใครสักคนในวันที่เขามืดมน แล้วคุณจะรู้ว่าในวันที่คุณให้ใครสักคนแม้เพียงน้อยนิด คุณจะกลับบ้านด้วยหัวใจที่ใหญ่ขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณมีมากขึ้น แต่เพราะคุณเป็นมากขึ้น บางวันคุณอาจไม่มีเงิน ไม่มีเวลา ไม่มีแรง แต่คุณยังมีคำพูดดีๆ มีความเข้าใจ มีเมตตาที่สามารถมอบให้คนรอบตัวได้ ไม่ต้องรอวันพร้อม เพราะความพร้อมไม่มีวันมาครบในชีวิต แต่ความตั้งใจที่อยากให้มันมาได้ทุกวัน เราไม่เคยรู้ว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำให้นั้นจะกลายเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตคนคนหนึ่งลุกขึ้นได้หรือไม่ บางที ข้าวกล่องของคุณในวันนี้อาจทำให้เด็กไร้บ้านมีแรงเรียนต่อจนได้งาน บางที ทำให้กำลังใจจากคุณในช่วงที่ใครบางคนคิดจะจบชีวิต อาจทำให้เขาหยุดคิดแล้วเลือกจะอยู่ต่อ คุณอาจไม่มีวันได้รู้เลยว่าการให้ของคุณเปลี่ยนโลกของใครไปบ้างแล้ว แต่โลกของคุณจะเปลี่ยนแน่นอน เปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่คุณเริ่มหยิบยื่นบางอย่างให้คนอื่นด้วยใจจริง การให้ไม่ใช่แค่การทำความดี แต่คือการรักษาใจตัวเองไม่ให้แข็งกระด้าง เพราะทุกครั้งที่เราหยิบยื่นน้ำใจให้ใคร หัวใจเราก็จะอ่อนโยนขึ้น อ่อนน้อมขึ้น และไม่วางใจอยู่บนความถือตัวหรือความว่างเปล่า บางคนมีทุกอย่าง แต่ใจกลับแห้งแล้ง บางคนแทบไม่มีอะไร แต่ใจเปลี่ยนไปด้วยความอบอุ่น เพราะเขารู้จักการให้ และเขารู้ว่าการให้ไม่ใช่การเสีย แต่คือการเติม หากคุณเหนื่อยกับชีวิต หากคุณรู้สึกว่าทำไมมันไม่ดีขึ้นเสียที ลองหันมาให้บางสิ่งกับใครสักคน ไม่ใช่เพื่อจะแลกเปลี่ยน แต่เพื่อเปลี่ยน พลังงาน ในใจเราเอง ให้ไหลเวียนอีกครั้ง คุณจะเริ่มเห็นว่าเมื่อคุณหยิบยื่นให้แก่คนอื่นมากขึ้น บางสิ่งในชีวิตคุณจะเปลี่ยน อาจไม่ใช่ทรัพย์ ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือคุณภาพของหัวใจที่เบาสบายกว่าเดิม ใจที่ไม่แบกความคับแค้น ใจที่ไม่อิจฉา ใจที่ไม่คาดหวังให้ใครมาเติม เพราะคุณคือผู้เติม ชีวิตที่ดีขึ้นไม่ได้แปลว่าเรามีมากขึ้น แต่อาจหมายถึงเรารู้จักแบ่งมากขึ้น แบ่งรอยยิ้ม แบ่งความเข้าใจ แบ่งเวลา และแบ่งหัวใจเล็กๆที่ยังอยากเห็นคนอื่นมีความสุขไปด้วยกัน และเมื่อคุณเริ่มให้ ไม่ว่ากับใคร ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน จงเชื่อเถอะว่าคุณได้เปลี่ยนบางสิ่งในโลกนี้ไปแล้ว และโลกในตัวคุณก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางครั้งชีวิตของเราเหมือนเรือที่ล่องอยู่ในทะเลกว้าง มีคลื่นลมมีความว่างเปล่า มีความเหนื่อยล้า เราพยายามพายไปข้างหน้า แต่อาจลืมว่า สิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกถึง ความหมายของการล่องเรือ อาจไม่ใช่แค่การไปถึงฝั่งฝัน แต่อยู่ที่ระหว่างทาง เราได้ ให้อะไรไว้ในทะเลกว้างนั้นบ้าง บางครั้งแค่คุณลุกขึ้นช่วยพาคนที่เดินหลงทางไปยังจุดที่เขาต้องการจะไป คุณอาจไม่ได้ไปถึงจุดหมายของตัวเองเร็วขึ้น แต่คุณได้สร้างแสงเล็กๆให้โลกที่มืดลงสว่างขึ้นอีกนิด และแสงนั้นส่องย้อนกลับเข้ามาในใจของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว คนที่ยิ่งให้ยิ่งเข้าใจความลึกของคำว่า ความสุข เพราะมันไม่ใช่ความสุขแบบตื้นๆที่จบแค่รอยยิ้มหรือคำขอบคุณ แต่มันเป็นความสุขที่ฝังลึก เป็นความรู้สึกที่หัวใจเราได้เติบโต ได้เปลี่ยนจากการคิดเพียงเพื่อตัวเรา กลายเป็นการเห็น เราทั้งหมด ในฐานะมนุษย์ที่มีหัวใจคล้ายกัน เราอาจไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ทั้งหมด แต่เราสามารถเปลี่ยนโลกในใจของใครบางคนได้เสมอ ด้วยการให้สิ่งเล็กๆที่มี และสิ่งเล็กๆนั้น อาจคือคำพูดดีๆแค่หนึ่งประโยค การฟังใครสักคนโดยไม่ขัดจังหวะ การมองตาใครแล้วบอกว่า ฉันเข้าใจ การอยู่ตรงนั้นกับใครในวันที่เขาไม่มีใครเลย ลองคิดดูให้ดี คุณอาจเคยเป็นผู้รับของการให้เหล่านั้นมาก่อนก็ได้ คุณอาจเคยมีใครบางคนที่ยื่นมือให้ในวันที่คุณมืดมิดที่สุด และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่คุณยังมีแรงเดินมาถึงวันนี้ ถ้าคุณจำความรู้สึกนั้นได้ คุณจะรู้เลยว่า วันนี้ถึงเวลาที่คุณจะเป็นผู้ให้บ้าง การให้ไม่ใช่สิ่งที่ทำเพื่อลดบาป หรือทำเพราะกลัวนรก ไม่ใช่การทำบุญเพื่อคะแนนสะสม ไม่ใช่การหวังสิ่งตอบแทนใดๆ แต่เป็นสิ่งที่หัวใจมนุษย์ต้องการลึกลงไป หัวใจที่ให้คือหัวใจที่เปิดกว้าง ไม่ติดตัน ไม่อึดอัด ไม่หมักหมมอยู่กับความคิดฟุ้งซ่าน เพราะเมื่อเรามีเป้าหมายจะให้ ใจเราจะพ้นจากการหมุนวนอยู่ในความทุกข์ของตัวเอง หลายคนหลงคิดว่าการเยียวยาตัวเองต้องเริ่มจากการพักผ่อน การกินดีอยู่ดี เดินทางไกล หยุดทุกอย่างแล้วอยู่คนเดียว ซึ่งก็มีส่วนถูก แต่ในบางกรณี ยิ่งเราปิดตัวเองไว้ ใจก็ยิ่งหดแคบลง การให้โดยเฉพาะให้แก่คนที่อ่อนแอกว่าเรา จะค่อยๆคลายเปลือกแข็งของหัวใจที่ปิดสนิทให้กลับมานุ่มละมุนอีกครั้ง หลายคนพบว่าเมื่อเขาเริ่มออกจากบ้านไปเป็นอาสาสมัคร ไปสอนหนังสือเด็ก ไปพูดคุยกับคนป่วยในโรงพยาบาล ใจเขาเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะเขาร่ำรวยขึ้น แต่เพราะเขารู้ว่ายังมีคนอีกมากที่ลำบากกว่าเขา และเขาก็ยังมีพอที่จะให้บางสิ่งแก่คนเหล่านั้น แล้วความทุกข์ที่เคยใหญ่โตในใจเขามันก็เล็กลงอย่างประหลาด อย่ารอจนเรามีมากแล้วค่อยให้ เพราะการให้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีอะไร แต่อยู่ที่ว่าเราเป็นอะไรต่างหาก และถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าอยากให้ชีวิตดีขึ้น อยากให้ใจคุณสงบขึ้น อยากให้ชีวิตมีความหมายมากกว่านี้ ขอให้เริ่มต้นจากการให้บางอย่างแก่ใครสักคนที่อยู่ใกล้ที่สุด ไม่ต้องเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ ขอแค่เป็นการให้ที่ออกมาจากใจจริง แล้วคุณจะได้เห็นว่าชีวิตที่ดีขึ้นไม่ได้อยู่ไกล มันเริ่มต้นจากภายในใจเรานี่เอง เมื่อเราฝึกการให้จนกลายเป็นนิสัย ใจเราจะเริ่มเปลี่ยน โดยไม่ต้องฝืน เราจะเริ่มมองเห็นโอกาสในการช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้น แม้ในเรื่องเล็กน้อยที่คนทั่วไปอาจมองข้าม เราอาจเคยเดินผ่านเด็กคนหนึ่งที่ยืนเหม่อริมถนน โดยไม่สนใจ แต่เมื่อหัวใจของเราฝึกการให้จนละเอียดพอ เราจะเริ่มรู้สึก เด็กคนนี้อาจต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเมตตาที่แท้จริง คือการมองเห็นสิ่งที่ตาคนทั่วไปมองไม่เห็น การให้ที่แท้จริงไม่ใช่แค่หยิบสิ่งของออกจากกระเป๋า แต่คือการหยิบหัวใจออกมามอบแก่กัน บางครั้งคุณอาจให้ใครสักคนยืมไหล่พักหัวไว้ในวันที่เขาไม่ไหว บางครั้งคุณอาจให้รอยยิ้มแก่คนที่ทั้งวันไม่มีใครมองหน้าเขาเลย บางครั้งคุณอาจแค่บอกใครสักคนว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะ แล้วชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล หลายคนไม่รู้เลยว่า เขาเคยช่วยชีวิตใครไว้ ด้วยการกระทำที่เขาคิดว่าเล็กน้อย คุณเองก็อาจเคยเป็นฮีโร่ในวันธรรมดาโดยไม่รู้ตัว การให้ที่เกิดจากใจจริงมีพลังมากกว่าที่เราคาด และพลังนั้นจะย้อนกลับมาเสริมใจเราในวันที่เราอ่อนแอที่สุด มันเหมือนเราสร้างสายธารแห่งบุญ ไหลออกไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่ง เมื่อใจเราตกแห้ง สายน้ำนั้นจะย้อนกลับมาหล่อเลี้ยงเราทันที มีคำโบราณกล่าวว่า น้ำใจที่ให้ไปจะไม่มีวันสูญเปล่า เพราะแม้มันจะไม่กลับมาในรูปแบบเดิม แต่มันจะกลับมาในรูปแบบที่เราต้องการที่สุด ในเวลาที่เราต้องการที่สุด เราไม่สามารถเลือกได้ว่าการให้ของเราจะเปลี่ยนใครหรือไม่ แต่เราสามารถเลือกได้ว่า เราจะไม่หยุดให้แม้ไม่ได้อะไรกลับคืน คนที่กล้ารักโดยไม่หวังตอบแทน คนที่กล้าช่วยโดยไม่ต้องมีคำขอบคุณ คนที่กล้าทำดีแม้ไม่มีใครเห็น คือคนที่หัวใจงดงามอย่างแท้จริง และนั่นคือคุณภาพของคนที่ชีวิตดีขึ้น ไม่ใช่เพราะเขาได้มาก แต่เพราะเขาเป็นมาก และเมื่อเรายืนอยู่ตรงจุดที่มีมากพอจะให้แม้จะไม่มากเท่าคนอื่นแต่ใจเรารู้ว่า เรากำลังแบ่งปัน เราจะเริ่มรู้สึกถึงความมั่นคงบางอย่างในใจ ความมั่นคงที่ไม่ขึ้นกับเงินในบัญชี หรือจำนวนยอดไหล หรือคำชมจากใคร เป็นความมั่นคงที่มาจากความรู้ว่า เราได้ใช้ชีวิตของเราเพื่อเติมอะไรบางอย่างให้โลกนี้แล้ว และในโลกที่วุ่นวาย เต็มไปด้วยความขัดแย้ง เต็มไปด้วยคนที่คิดถึงแต่ตัวเอง การที่เรายังเลือก ให้ แม้ไม่มีใครขอ แม้ไม่มีใครเห็น นั่นต่างหากคือการประกาศตัวอย่างเงียบงันว่า โลกนี้ยังไม่สิ้นความดี ลองมองย้อนกลับไปในอดีต คุณจะเห็นว่าทุกครั้งที่คุณเป็นผู้ให้ ช่วงเวลานั้น คุณคือคนที่มีความสุขที่สุด และความสุขแบบนั้นไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่เพราะใคร แต่เป็นเพราะตัวคุณเองที่เลือกให้ด้วยใจ ถ้าชีวิตคุณกำลังวุ่นวาย ถ้าหัวใจกำลังเหนื่อยล้า ถ้าไม่รู้จะเริ่มเปลี่ยนชีวิตจากตรงไหน ขอให้เริ่มจากการให้เล็กๆ วันนี้กับใครสักคน โดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม เพราะทุกครั้งที่คุณให้ หัวใจคุณจะเบาขึ้น ใจคุณจะกว้างขึ้น และชีวิตคุณ จะเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด ทีละนิด อย่างลึกซึ้งและถาวร เมื่อคุณฝึกให้บ่อยขึ้น บางทีคุณจะพบว่า สิ่งที่คุณเคยคิดว่า เล็กน้อย กลับสร้างแรงสะเทือนในใจคนอื่นได้มากกว่าที่คุณคาด คุณเคยไหมแค่มีใครมารับฟังตอนที่คุณกำลังแย่โดยไม่ตัดสิน ใจคุณก็โล่ง เหมือนได้ปลดของหนักออกจากอก แล้วถ้าวันนี้ คุณเป็นคนนั้นบ้างล่ะ ที่เลือกฟังใครด้วยความเข้าใจ ไม่ต้องแก้ปัญหา แค่อยู่ตรงนั้น นั่นก็เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนดัง ไม่ต้องมีเงินล้นฟ้า ไม่ต้องมีตำแหน่งใหญ่โต ถึงจะเปลี่ยนโลกได้ แค่เปลี่ยนโลกในใจของใครบางคน ได้บ้าง ชีวิตเราก็มีความหมายแล้ว การให้ไม่ได้เปลี่ยนโลกทันที แต่มันเปลี่ยนหัวใจเรา ให้ไม่แข็งกระด้างเหมือนเดิม เปลี่ยนมุมมองเราให้เห็นความทุกข์ของคนอื่น ด้วยความเข้าใจไม่ใช่การตัดสิน เปลี่ยนคำพูดของเราให้แผ่วลงนุ่มนวลขึ้นและกรุณามากขึ้น และยิ่งให้ใจเรายิ่งเบา ไม่ใช่เบาจากการสูญเสีย แต่เบาเพราะได้วางของที่ไม่จำเป็นลงไปเรื่อยๆ วางอัตตา วางความยึดติด วางความกลัวที่จะขาด จนใจเราโล่งพอที่จะมีพื้นที่ให้ความรักความเมตตาความสุข ไหลเข้ามาได้มากขึ้น นั่นคือเหตุผลที่เมื่อคุณให้ ไม่ว่ามากหรือน้อย คุณจะรู้สึกเต็มขึ้นโดยไม่รู้ตัว และสุดท้ายคุณจะเข้าใจว่า ชีวิตที่ดีไม่ได้อยู่ที่ว่า เราได้อะไรมาเท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ ให้อะไรออกไปแล้วบ้าง ถ้าคุณกำลังตามหาความสุข อยากให้ชีวิตดีขึ้น อยากรู้สึกว่าเรามีคุณค่า อย่ามัวแต่รอใครให้คุณ แต่จงเริ่มต้นเป็นผู้ให้ด้วยตัวเอง ให้ด้วยใจ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้แม้สิ่งนั้นจะเล็กน้อย เพราะทุกการให้ที่มาจากหัวใจจะไม่สูญเปล่าเลย ไม่ว่าคุณจะมีมากหรือน้อย ถ้าคุณให้ได้คุณมีพอเสมอ แล้วคุณจะพบว่า ชีวิตที่เปลี่ยนไม่ได้เริ่มที่โลกภายนอก แต่มันเริ่มที่หัวใจของผู้ให้อย่างคุณ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ขอให้คุณเป็นผู้ให้ที่มีความสุขตั้งแต่วันนี้และตลอดไป